สวัสดีค่ะลูกๆป.2 วันนี้แม่ครูจะพาไปเรียนวิชาภาษาไทย เรื่องคำควบกล้ำวอแหวนนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วก็ตามแม่ครูไปดูคลิปวิดีโอเลยค่ะ
จอยกำลังอ่านเรื่องอะไรอยู่เหรอ
อ๋อ เรากำลังทบทวนเรื่องการอ่านและเขียนคำที่มีวอแหวนควบกล้ำอยู่จ้า มาดูด้วยกันไหม
ดีเหมือนกัน เรากำลังงงๆอยู่พอดีอะ
คำที่มีวอแหวนควบกล้ำคือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน พยัญชนะตัวหลังเป็นวอแหวนและผสมด้วยสระเดียวกัน พยัญชนะวอแหวนเมื่ออยู่หลังพยัญชนะต้น เรียกพยัญชนะทั้งสองตัวนี้ว่าอักษรควบ
จอย เราช่วยเพื่อนๆฝึกอ่านคำที่มีวอแหวนควบกล้ำกันดีกว่าไหม
ดีเลย เพื่อนๆคะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำที่มีวอแหวนควบกล้ำพร้อมๆกับจอยและกล้าวกันนะคะ เริ่มจากคำว่าขวักไขว่ อ่านว่าขวักไขว่ กวัดแกว่งอ่านว่ากวัดแกว่ง ไขว้เขว อ่านว่าไขว้เขว กว้างขวางอ่านว่ากว้างขวาง กวาดบ้านอ่านว่ากวาดบ้าน
เกวียน อ่านว่า เกวียน ค้นคว้า อ่านว่า ค้น คว้า คว่ำจาน อ่านว่า คว่ำจาน แกว่งแขน อ่านว่า แกว่งแขน กวักมือ อ่านว่า กวักมือ
เป็นอย่างไรบ้างคะเพื่อนๆ อ่านกันถูกต้องหรือเปล่าคะ
เพื่อนๆ อย่าลืมกลับไปฝึกอ่านด้วยนะครับ ผมขอตัวไปอ่านหนังสือต่อก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เราได้เรียนรู้เรื่องการอ่านและการเขียนคำที่มีวอแหวนควบกล้ำกันแล้ว อย่าลืมกลับไปทบทวนอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว พี่ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ